เท่าแก่อันนี้ขายเท่าไหร่
ผักจ้าผัก
สับปะรดของดี
เอาไหมจ้า
ข้ามีอยู่ 50เนี่ยพอซื้อได้
จากในเมือง ราคาถูก
ปลาสดๆใหม่
ลดให้หน่อยเถอะนะ
ต้องร้านข้าเลย
ๆเพิ่งได้มาจากแม่น้ำเลย
เชิญชิมก่อนได้จ้ะ
ราคากันเอง สนใจเนื้อหมูไหม ได้เข้ามาจ้า
เฮ้ย ข้ารู้สึกไม่ดีเลย
หืม เป็นอะไรหรือเจ้าคะ
ข้าคิดถึงแต่คำพูดของไอ้สิน ข้าเอามันออกจากหัวไม่ได้เลย ข้าควรทำเยี่ยงไรดี
คำพูดที่มันชมว่า แม่หญิงงามน่ะหรือ
ใช่ ข้าอยากถามให้แน่ใจอีกสักครา ว่ามันคิดยังไงกับข้ากันแน่
งั้นเราไปหาที่ค่ายมวยดีไหมเจ้าคะ มันน่าจะอยู่ที่นั่นนะข้าว่า
เอานั่นแม่คำเอื้องคนงามนี่นะ มาทำอะไรอยู่ที่ท่าน้ำกัน
จะบ้าหรือนางแป้น แม่หญิงอย่างเราจะไปหาผู้ชายได้เยี่ยงไร
แม่คำเอื้อง ทำอะไรตรงนั้นหรือ
ฮะ
ข้าอยู่ทางนี้
ใครกัน
ข้าสินไง อ๋อเจ้าจำข้าไม่ได้อย่างนั้นหรือ
ไอ้สิน นั่นเจ้าจริงๆหรือ
ใช่ ข้าเอง ข้านึกว่าอ๋อเจ้าจะลืมข้าเสียแล้ว
เจ้าอุตส่าห์ช่วยข้าไว้ ข้าจะลืมได้เยี่ยงไรกัน ข้าอยากจะตอบแทนเจ้าสักครา
โอ้ยสินก็ข้ามมาฝั่งนี้สักทีสิวะ เอ็งจะให้แม่หญิงของข้าตะโกนคุยกับเอ็งตลอดเลยหรือ
รอข้าประเดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะข้ามไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
เออข้ามมาแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
แม่คำเอื้อง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สินใกล้เกินไปแล้วกระมัง นายข้าไม่ชอบให้ผู้ชายเข้าใกล้นะ รู้ไว้ด้วย
ไม่เป็นไรดอกนางแป้น
เจ้าค่ะ
อ๋อเจ้ามาทำอะไรที่นี่หรือ
พอดีว่าข้าเบื่อเบื่อน่ะ ก็เลยมาหาที่นั่งเล่น
งั้นหรือ ข้าก็ชอบที่นี่เหมือนกันเลย
แม่หญิงมีอะไรจะถามไอ้สินไม่ใช่หรือเจ้าคะ
นี่นางแป้น
หืม อ๋อเจ้ามีอะไรจะถามข้าหรือ
อ๋อ เงินที่เจ้าช่วยนำมาคืนให้ข้า ข้านำไปถวายหลวงตาแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการจัดงานวัดเกิดขึ้น คราวนี้จะจัดแบบยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะ
โอ้โห จริงหรือ ข้าเนี่ยชอบงานวัดที่สุดเลย แล้วเจ้าล่ะ ชอบงานวัดหรือไม่
ชอบสิ สมัยข้าเด็กๆ พ่อข้าชอบพาไปเที่ยวงานวัดตลอด แต่พอท่านย้ายไปประจำการที่ตะนาวศรี ข้าก็ไม่ได้ไปเที่ยวงานวัดอีกเลย
น่าเสียดายนะ งั้นครั้งนี้ข้าจะพาอเจ้าเที่ยวเอง อเจ้าอยากจะไปกับข้าหรือไม่
ข้าดีใจเหลือเกินไอ้สินที่เจ้าชวนข้า แต่ข้าไปกับเจ้าไม่ได้
เอ้า ทำไมกันเล่า
ข้าต้องออกเดินทางพรุ่งนี้ไปอยู่กับพ่อข้า
และอเจ้าจะกลับมาเมื่อใด
ข้าคงไม่กลับมาแล้วล่ะ เรือนที่อยู่ตอนนี้ก็ขายไปแล้ว
แล้วข้าจะได้พบกับอเจ้าอีกหรือไม่ ข้ายังอยากรู้จักอเจ้าให้มากกว่านี้ ข้าคิดว่าข้าชอบอเจ้าเสียแล้ว
จริงหรือ ข้าก็ชอบเจ้าเหมือนกัน ไอ้สิน เรื่องที่เราจะเจอกันหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วล่ะ
ข้าจะไปหาอเจ้าอย่างแน่นอน ว่าแต่ก่อนจะไปอเจ้าอยู่จนถึงงานวัดได้หรือไม่ ใหญ่ต้องรีบร้อนด้วยเล่า ปีนี้คงเป็นงานวัดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมา ข้าอยากให้อเจ้าอยู่ด้วย
ข้าก็อยากอยู่เช่นเดียวกับเจ้า เดี๋ยวข้าจะลองขอท่านแม่ข้าดูก่อน ข้าจะให้คำตอบกับเจ้าในวันพรุ่งนี้เช้า
ตกลง พรุ่งนี้เช้า ข้าจะรออเจ้าตรงนี้นะ
งั้นข้าไปก่อนละ นี่ก็ออกเรือนมานานแล้ว เดี๋ยวท่านแม่เป็นห่วง
งั้นเอาเจ้ารีบกลับเรือนเถิด พรุ่งนี้ข้าจะรอนะ